สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงแจ๋วแจ๋วยายลินมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะค่ะมื้อใหม่มาแล้วปีใหม่มาแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเนาะค่ะเนาะว่าว่าอ้ายน้องสิเฮ็ดหยังอยู่ยายลินก็หวังว่าสิอ่ามีความสุขความสำเร็จความปลาบปลื้มยินดีต่างๆเข้ามาเนาะค่ะเนาะว่าว่าท่านสิสำเร็จแนวใดยายลินก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะในทุกๆกรณีค่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เขามาติดตามเขามาเยี่ยมมาซองมาเบิงมาเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ปีนี้ยายลินก็สิปรับเปลี่ยนระบบตัวเองใหม่ค่ะก็สิพยายามเกริ่นให้น้อยที่สุดหาเนื้อหามาให้พี่ให้น้องฟังให้มากที่สุดเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องค่ะเฮามาเข้าหัวข้อกันเรื่องเป็นหยังอืมเมียฝรั่งจังค่อยดูมักดูถูกเมียฝรั่งนำกันค่ะในกรณีนี้เฮาสิบ่ดราม่าเด้พี่น้องค่ะถึงแม้นว่าในโพสต์ต่างๆอาจสิมีดราม่าแต่ว่าช่องยายลินนี่สิเอามาในเชิงแบ่งปันเนาะค่ะเนาะเชิงแบ่งปันเชิงแสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกันระหว่างอ่าอยู่ฝั่งไทยสิได้รับรู้อีกแบบนึงพอคุณก้าวบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาต่างประเทศคุณก็สิเห็นสภาพชีวิตของอ่ามาดามหลายๆท่านที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะซึ่งอ่าหัวข้อนี้อ่ามีมาอ่าว่ามาดามคนไทยนี่สาวเอ๋ยเฮานี่มาเมียงนอกเมียงนาหมดปัญญาคักแล้วบ่บ่มีปัญญาหางานที่ดีกว่าเฮ็ดที่ดีกว่านี้เฮ็ดบ่ผู้ใดมาก็เฮ็ดแต่ทำความสะอาดล้างตั้งแต่ส้วมบ่ว่าสิเป็นผู้หญิงผู้ชายเช็ดตั้งแต่อันแต่อันขี้แต่เหี่ยวให้ฝรั่งงานอื่นดีๆกว่านี้มันบ่มีให้เฮ็ดติคือเป็นคนค้าแรงงานคักแท้ว่าซั่นว่าพี่น้องค่ะค่อนข้างสิซีเรียสเนาะค่ะเนาะถ้าเฮาฟังให้มันเป็นเรื่องซีเรียสมันก็สิซีเรียสค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าหยังว่าติหลายๆคนเกิดมาต่างพ่อต่างแม่ต่างมีมุมมองที่ไม่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะมีทัศนคติที่แตกต่างกันไปแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเฮาก็ต้องเคารพสิทธิความคิดเห็นซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะคุณเอ่อเฮาบ่สามารถเอาเอ่อตัวเองไปเป็นไม้บรรทัดวัดชีวิตของผู้ใดได้ดอกค่ะค่ะทุกคนมีทางเลือกที่บ่คือกันเนาะค่ะเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะบ่ว่าสิเป็นสายฝอก็ดีสายบ่ฝอก็ดีเนาะค่ะเนาะเทื่อว่าคำเว้ายายลินเว้าบ่ถูกบ่ต้องบ่เข้าหูยายลินก็กราบขออภัยไว้หลายๆเด้อค่ะเด้อค่ะมื้อนี้เฮาก็สิมาจวดๆกันแหน่จักหน่อย <laughs> การที่มาดามหลายๆคนบินลัดฟ้ามาเหยียบต่างประเทศแล้วนี่พี่น้องคะการที่คุณได้มีงานทำ เป็นอะไรที่ perfect มาก เป็นอีหยังที่ดีที่สุดสำหรับคนที่มีงานทำที่จะจุนเจือครอบครัวสำหรับคนที่ สามีอาจจะไม่ได้ support ทุกเรื่องทุกอย่างทั้งหมด ซึ่งความเป็นจริงแล้ว การเอาผัวฝรั่งนี่ เขาบ่ได้เป็นทาสในเลื่อนเบี้ยของผู้ใด เขาบ่ได้เป็นตู้ เอ ที เอ็ม เขาบ่ได้เป็นอีหยังทั้งสิ้น เขาก็คือผู้ชายคนหนึ่ง ที่พบรักกับสาวเอ๋ยอยากจะร่วมหัวลอลง อยากจะร่วมหัวจมท้ายใช้ชีวิตร่วมกันสร้างอนาคตไปร่วมกัน เขาจึงได้ตกแต่งเป็นลูกเป็นเมียเออเอาบินลัดฟ้าข้ามน้ำข้ามทะเลมา มาแล้วเฮาก็ต้องมาทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องซอยกัน อันนี้ในกรณีมาดามหลายๆท่านที่อยู่ในจุดนี้นะคะ ส่วนมาดามที่อยู่สุขสำบาย มีอันสามี support ฟังซื่อๆค่ะ เจ้าโชคดีแล้ว เพราะว่ามุมมองชีวิตหมู่เจ้า ที่บ่ได้เฮ็ดงานยายลินบ่ได้หมายความว่าหมู่เจ้าบ่ดีเด้ค่ะโชคไผโชคมันเนาะค่ะเนาะเจ้าก็มีโชคอีกด้านหนึ่งในการที่บ่ต้องตากฟ้าตากฝนออกข้างนอกมีลูกผัวอ่า support ทุกสิ่งอย่างทั้งครอบครัวเมืองไทยก็ดีเนาะค่ะเนาะนั่นคือคุณมีความสุขตรงจุดนั้นแล้ว แต่ส่วนที่ยายลินเว้าอยู่นี่ <coughs> ขออภัยค่ะ ก็คือหลากหลายชีวิตที่ยังปากกัดตีนถีบ <coughs> ขออภัยค่ะพี่น้องค่ะ ดังนั้นแล้วปากกัดตีนถีบมาซอยลูกซอยผัวมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟบ่ว่าเจ้าสิมีผัวฝรั่งหรือมีผัวไทย ให้ยายลินใส่คำเว้าคำนี้ซะเนาะค่ะเนาะมันจังชัดค่ะบ่ว่าเจ้าสิมีผัวคนทางใดก็ต้องทำมาหากินซอยกันค่ะพ่อเก็บเฮาจังได้เก็บพ่อเมียนเฮาจังได้เมียนเออพ่อได้ให้พ่อให้แม่แบ่งปันลูกเต้าทั้งเบื้องหลังเฮาก็จังได้แบ่งที่เนี่ยเอาการที่คุณมาอยู่ต่างประเทศแล้วนี่มีงานเฮ็ดนี่หนึ่งมันสุดยอดอลังการอีหลีเด้ไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานทำความสะอาดจะล้างขี้ล้างเยี่ยวสิล้างอีหยังกะสร้าง ขอให้เป็นงานที่สุจริต เจ้าบ่ได้ไปจี้ไปปล้น เจ้าบ่ได้ไปคดไปโกงผู้ใดขอจงภูมิใจในหน้าที่การงานของเจ้า ทุกบาททุกเม็ดทุกสลึงที่เจ้าหาได้ มันมาจากความ เข้มแข็งความสู้ชีวิตความที่เฮาสิต้องดิ้นรนซอยกัน สิมานั่งตั้งแต่ขอเงินผัวติ เขาเสียมาแต่ไสให้เจ้ากระดอกกระเดียแท้ฮะฝรั่งนั่นบ่เป็นเทวดา ตั้งแต่เทวดาสาธุอย่าให้ผู้ขาบาปเพิ่นก็อันประทานเงินให้เจ้าบ่ได้ในสิ่งที่เจ้าอยากขอดอกคันบุญเก่าเจ้าบ่มีนั่นเออ การที่เอาผัวฝรั่งมาอยู่เมืองนอกนี่มีการมีงานเฮ็ดนี่มันเป็นอีหยังที่หรูหรามากพี่น้องค่ะผู้จังหนึ่งได้ใส่หนี้ใส่สินเออได้ซื้อที่ดินซื้อเฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านให้พ่อให้แม่อยู่ให้ลูกให้เต้าหรือว่า อ่าขจัดปัดเป่าปัญหาต่างๆที่อยู่เบื้องหลังในส่วนที่มาดามทั้งหลายที่สิเฮ็ดให้ได้ก็มาจากงานทำความสะอาดมาจากงานที่เจ้าใส่คำว่าอ่าทำไมสาวเอ่ยมาดามทั้งหลายแหล่ถึงชอบใช้แรงงาน งานอื่นดีๆไม่มีทำแล้วเหรอให้ถามแน่งานดีๆของเจ้าคืองานอีหยัง การที่เจ้าสิมาเฮ็ดงานเป็นหมอเจ้าเป็นหมอมาจากเมืองไทยเจ้ามานี่เจ้าก็สิต้องมาเรียนเอาอันนั้นใหม่คือเก่าขออนุญาตบาดคำเอ่อยายลินบ่ได้พาดพิงให้ความเสียหายอีหยังนะคะแต่ยายลินเปรียบเทียบแยกแยะให้ฟังค่ะเจ้าอยากเฮ็ดงานเป็นอีหยังล่ะเจ้ามานี่เจ้าก็ต้องมาเรียนเอาใบประกาศนียบัตรใส่เวลาเรียนบ่แม่นน้อยๆปีเพื่อที่เจ้าสิได้เฮ็ดงานตามจุดประสงค์ที่เจ้าต้องการ มาดามหลากหลายคนเมียฝรั่งชีวิตหลากหลายคนที่มานี่มา end up อยู่เมืองนอกนี่ ค่ะส่วนใหญ่แล้วเฮ็ดงานโรงงานส่วนใหญ่แล้วเฮ็ดงานทำความสะอาด care home ค่ะเป็นงานที่มีความรับผิดชอบแตกต่างกันไปเจ้าบ่เก่งภาษาเจ้าบ่ได้ภาษาเจ้าสัมผัสบ่ผ่านเจ้าสิได้บ่เฮ็ดงานล้างส้วมก็ได้ อย่าคิดว่าการทำงานทำความสะอาดหรืองานล้างส้วมล้างขี้ล้างเยี่ยวล้างหยังกะสร้างเป็นงานที่ด้อยคุณค่านะคะ งานทุกงานทุกตำแหน่งมีคุณค่าในตัวของเขางานทุกงานทุกตำแหน่งทุกหน้าที่สามารถทำให้เรายืนขึ้นมาได้สามารถทำให้เรามีรายได้เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของเราอยากซื้อเสื้อซื้อผ้าอยากซื้อแก้วแหวนเงินทองก็มาจากงานล้างส้วมล้างเยี่ยวเขานี่แหละพี่น้องค่ะดังนั้นแล้วอ่า เมียฝรั่งมือใหม่ เนาะค่ะเนาะยายลินขออนุญาตค่ะ สิมือใหม่ก็ดีบ่ได้เป็นมือใหม่ก็ดีเนาะค่ะเนาะค่ะในเมื่อเจ้ามาเห็นมาฮู้แล้ว โตเจ้าเอง เจ้าผ่านกฎระเบียบของประเทศนั้นๆหรือยังเจ้าจังค่อยไปดูถูก มาดามผู้เขาเฮ็ดทำงานทำความสะอาดล้างขี้ล้างเหี่ยวทำงานแบกหามต่างๆนี่งานอยู่นี่มันบ่ได้หนักคือจังไปแบกอ้อยแบกมันสำปะหลังขึ้นรถเด้จ้าค่ะเงินเดือนเขาเป็นแสนนะคะ เป็นแสนแสนนะคะไอ้ล้างขี้ล้างเหี่ยวนี่ทำความสะอาดนี่ค่ะบางคนเสิร์ฟอาหารหลายหม่องหลายบอนแล่นตำหน้าตำหลังเพื่อที่จะให้ได้มีเงินเดือนเป็นแสนแสนเพื่อให้เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายทั้งของตัวเองที่นี่กับครอบครัวที่เมืองไทยบ่ให้กับบ่ได้พ่อแม่กะถิ่มบ่ได้บ่มีไผถิ่มพ่อถิ่มแม่ได้ก็ต้องกัดฟันสู้ อันนั้นเด้อชั่วโมงหนึ่งหม่องนี้เด้อชั่วโมงหนึ่งแล่นตำหน้าตำหลังคว้าได้คว้านี่คือโอกาสของมาดามหลายๆคนที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนทำไมเขามีเงินส่งบ้านทำไมเขามีเงินสร้างบ้านทำไมเขามีนู่นนี่นั่น หรือคนที่ไม่มี ก็ไม่ต้องน้อยใจทุกคนรู้สถานะตัวเองดี ว่าพ่อสิให้ได้หรือเป็นหยังคือให้บ่ได้บางคนลำพังแค่เลี้ยงปากเจ้าของก็แทบสิเอาตัวบ่รอดก็มีเรามาให้กำลังใจกันไม่ดีกว่าหรือเจ้าบินลัดฟ้ามาเนี่ยเจ้ามาเที่ยวแค่สามเดือนนี่ มาสามเดือนนี่เจ้าสิว่าว่าตั้งแต่อันมาดามเมียฝรั่งซุ่มมาก่อนนี่บ่มีปัญญาหางานดีๆเฮ็ดติจังค่อยมาค่าแรงงานเห็นตั้งแต่คน อ่าทางบ้าน บ่อยากเอ่ยว่าคนไทยเนาะค่ะเนาะก็สิรวมทั้งหมดอย่าลืมขออนุญาตค่ะก็สิเข้าใจแต่ว่ามาดามผู้บินมาก่อนนี่บ่มีปัญญาหางานดีๆเฮ็ดความความเป็นจริงมันสิเป็นจังซี่พี่น้องคะไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร งานนั้นล้วนให้ คุณค่าล้วนมีคุณค่า ในหน้าที่ของเขาเอง เนาะค่ะเนาะบ่ว่าเฮาสิเฮ็ดงานอีหยังเฮามีความสุจริตในหน้าที่การงานนั้นๆเม็ดเงินเป็นแสนๆที่ได้มาถามแน่เจ้าสิเรียนจบอีหยังอยู่อยู่อยู่บ้านเฮาเจ้าจังสิหาเงินได้เดือนละเป็นแสน ให้ถามแน่ ถามแน่จ้า ค่ะให้ยายลินถามแน่ค่ะเจ้าเฮ็ดงานหยังเจ้าจังค่อยสิได้เดือนละเป็นแสนมาดามผู้เพิ่นบินลัดฟ้ามาอยู่ต่างประเทศเพิ่นสู้คักแท้ๆเด้กว่าเพิ่นสิได้เงินเป็นแสนนี่พี่น้องผู้จังนึงบ่ได้มีรถขับเด้คือยายลินนี่ขี่จักรยานไปแล้วตากฟ้าตากฝนเปียกตั้งแต่ผมข้างบนยันผมข้างล่าง พี่น้องค่ะ ค่ะอยากสิให้ผู้ที่ อ่าเว้าดูถูกมาดามเมียฝรั่งนี่สิมาก่อนมาใหม่ดีเบิดค่ะพี่น้องค่ะเจ้ามาแล้วเจ้ามาเรียนรู้เจ้ามาหูมาเห็นเจ้าก็เบิ่งเอาเจ้าบ่ได้อยู่ในจุดที่มาดามทั้งหลายท่านอยู่ก็บ่ต้องไปดูถูกเพิ่นแม่นอยู่เจ้าอาจสิมีสิทธิ์ที่สิคิดสิอีหยังก็ได้คนเฮามันห้ามความคิดกันบ่ได้เนาะค่ะเนาะแต่อยากสิบอกให้ว่าการที่คุณมาเป็นเมียฝรั่งการที่คุณมาเป็นมาดามอยู่ต่างแดนนี่ ในรูปลักษณ์ภายนอกดูดี สดใส พี่น้องค่ะชีวิตเขาไม่ได้ง่ายๆนะคะกว่าเขาที่จะยืนหยัดขึ้นมาได้ทุกวันนี้กว่าเขาจะหาเงินเดือนได้เป็นแสนๆค่ะอ่า คนเฮาบ่ว่าสิไปอยู่ไสก็ต้องดิ้นรนเนาะค่ะเนาะงานทุกงานมีหน้าที่มีความสำคัญเรารักงานงานก็รักเราเรารักเงินเงินก็รักเราเนาะค่ะเนาะดังนั้นคลิปนี้อยากสิฝากไว้ใครอยากแชร์ก็แชร์ได้นะคะใครอยากแชร์ก็แชร์ได้อย่าลืมเอาความจริงมาเว้าค่ะดังนั้นแล้วการที่คุณสิมาอยู่นี่คุณมาดูถูกมาดามมาตะเก่าๆนี่ค่ะคุณเอาตัวเองให้รอดซะก่อนคุณสอบผ่านกฎระเบียบของประเทศนั้นๆให้ได้เสียก่อน นะคะ คุณได้สัญชาติหรือยังค่ะ กว่ามาดามเหล่านั้นเขาจะผ่านจุดนั้นมาได้ ล้มลุกคลุกคลาน บางคนอยู่เป็นสิบเจ็ดปี ยังบ่ทันได้สัญชาติก็มีพี่น้องค่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะค่ะ แต่ทางนี้ทางนั้นแล้วมาดามสุคนที่อยู่ฝั่งฝั่งต่างแดนแล้วนี่สิมีความเข้มแข็งมีเลือดนักสู้กันทุกคนค่ะ มาแล้วต้องสู้ค่ะ สู้เท่านั้นหันหลังกลับบ่ได้เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นกว่ากว่าเก่า เพื่ออนาคตถึงแม้นว่าอาจจะมองบ่เห็น แต่ก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะค่ะเนาะค่ะค่ะ งานสร้างคนคนสร้างงานผู้บ่ได้เฮ็ดงานก็ดีใจนำเด้อค่ะเด้อสุขสบายแตกต่างกันไปเนาะค่ะนะยินดีนำค่ะ ค่ะคลิปนี้ยายเล่นกับมาจวดหลายเติบค่ะพี่น้องค่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเทื่อว่าคำเว้าใดอ่าว่าออกไปบ่เหมาะบ่สมกราบขออภัยอ่าทุกๆฝ่ายนะคะ ทุกๆฝ่าย <laughs> ค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอให้มีวันดีๆ ในทุกๆวันนะคะพ้อกันคลิปหน้าค่ะ พี่น้องค่ะยายรินลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.